น้อยหนาน้อยหนา
ยังสภาพ
น้อยหนากับฝักฝักข้าวโพดเห็นไหม
ข้าวโพด
ฝักฝักข้าวโพดหนึ่งลูกน้อยหนาสองลูก ทรายทหารน่ะ ดูนั่นน่ะ ในถุงนี่ก็ไม่รู้มีอะไรมั่งในถุงเนี่ย
คือผมไม่มั่นใจว่ามัน จะหลุด
พี่เป็นคนเห็นเหรอครับ
ฮะ
พี่เป็นคนเห็นคนแรก
คนเขี่ยขยะเห็นเห็นมั้ง
ผูกคอมั่งเอาอีกแล้วเห็นว่าอยู่นะที่ไหนไม่รู้ในเรื่องของลึกสถานที่ของลึกอีกแล้ว
อะไรนะครับ ครับผมแจ้งร้อยเวรให้แจ้ง อี โอ ดี ไม่รู้แจ้งหรือยังครับ
มันหลุดอยู่ข้างใน
เราก็ไม่รู้ว่า อะไรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตว่าผมมัวจะเกลี่ยขยะ
มาทิ้งประมาณบ่าย
บ่ายสองบ่ายสอง
วันนี้วันนี้
วันนี้
อ๋อพอมาทิ้ง
ปกตินี่คือรถชาวบ้านเขามาทิ้งได้ใช่ไหมตรงนี้
ได้ครับ
รถเทศบาลอย่างเดียว
ครับรถชาวบ้านมาทิ้งได้รถเอกชน
เคยเห็นมาไหมรถคันนี้
ไม่เคยครับ หรือมาก็ไม่รู้ไม่ได้สังเกตอีกทีผมกับมีขยะ
แต่ เบื้องต้นน่ะเรายังไม่รู้ว่ามันยังใช้การได้ไหมตอนนี้ผมแจ้งชุด อี โอ ดี เขาที่เขามีความ ชำนาญด้านนี้มานะเพราะให้เราไปเราก็ไม่รู้แล้วก็อันตรายเราด้วยเราอย่าเข้าใกล้ดีแล้วครับเจอครับพบแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาดูแล เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง
ครับ
เดียว
ครับ
สี
จะเป็นบอลทอง
บอลทองกระบะบอลทอง
มันจะมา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 ก่อนรถก็เด้นเกต ก่อนเออแล้วก็เด้นเกต
แล้วมันก็เอาลวดรัดเข้าไปอีก เออ แต่ลูกแต่สองลูกเนี่ยลูกสีฟ้าเนี่ยไม่
ถ่ายภาพครับขออนุญาตถ่ายภาพ หนึ่งสองสาม
นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายซ้ายซ้ายทางซ้าย
เอารถเข้าใกล้ไม่เป็นไร
นี่นี่ถ่ายรูปมาออกไปก่อนพี่ ถ่ายรูปก่อน
ชุดไหนมั่งผู้กองอยู่ในถุงนี่